สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Snow Camp นะคะ แก่งกระจานค่ะ วันนี้เรามาเดือนพฤศจิกายนนะคะ มาตอนปลายฝนต้นหนาว มาดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ บริการคนละ 250 บาทนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่ถ้ามีแอร์เคลื่อนที่ก็คิดเพิ่มหลังละ 250 บาท แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่ได้ใช้แอร์ บรรยากาศดี ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ เข้ามาดูบริเวณกางเต็นท์กันก่อนค่ะ ลงข้างล่างจะติดแม่น้ำนะคะ มีเสื้อชูชีพให้เล่นน้ำด้วย ฟรีไม่คิดค่าบริการค่ะ มาดูบรรยากาศแม่น้ำข้างล่างกันค่ะ แม่น้ำเพชรบุรีนะคะ สามารถพายเรือพายักได้ค่ะ ก่อนพายต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะ ไม่แยกชายหญิง แล้วก็มีจุดล้างจานเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีบ้านพัก ไปดูห้องน้ำกันเลยห้องน้ำสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันค่ะ น่าจะมีทั้งสองห้อง แล้วก็มีจุดล้างจาน แล้วก็มีที่ล้างมือเหมือนเดิมนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย มาดูบ้านพักกันเลยจ้ะ จะมาเล่นน้ำต้องใส่ชูชีพทุกคนนะคะ เหมาะสำหรับมากับครอบครัวพ่อแม่ลูก วิวตรงนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งบ้านพักที่ว่าอยู่ริมแม่น้ำจัดเป็นโซนให้นั่งเล่นนั่งทำกับข้าว สวยนะเนี่ย ว้าว สำหรับเด็กเล็กนะคะที่ว่าไม่ต้องไปเล่นน้ำริมแม่น้ำก็จะมีเขาจัดสถานที่ให้เป็นน้ำตกเล็กๆให้เด็กเล็ก เล่นไม่ลึกนะคะน้ำแค่ประมาณหัวเข่าปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กมากเลยค่ะ เดินมาดูน้ำตกกันค่ะ คิดว่าน่าจะได้กางตรงนี้แหละ สวย กางตรงนี้เนาะ
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงใช่ไหม ฮะ ห้องน้ำผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงไหม เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ
เข้าไปได้ปะ
มีไดร์เป่าผมไว้บริการ น้ำสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ดูห้องน้ำผู้ชายกันค่ะ น่าจะคล้ายๆเหมือนของผู้หญิง มี2ห้องเหมือนกัน แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็มีบ้านพักนะคะหลังใหญ่ หลังละ 5,500 บาท พักได้ 6 คนนะคะ และสามารถเสริมได้ไม่เกิน 10 คนค่ะ หลังเล็กพักได้ 2 คนนะคะ ราคา 2,250 บาทค่ะ ห้องพักด้านล่างนะคะ หลังมี2ห้องนะคะ อยู่ติดน้ำตก เหมือนกัน ห้องพักด้านล่างนะคะ พักได้ 2 คน ห้องละ 2,250 บาทค่ะ
นี่ครับกี่องศาสาม
30 องศาในตอนเที่ยง30 องศา
อากาศกำลังดี
กำลังดี
วันนี้มาแบบ เหมาลาน เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่มีใครเลยแต่ร้านก็กว้างนะที่เนี่ย
ลุงบอกว่าตอนเช้าฝนตก บรรยากาศดี ไม่ตก
ส้มตำ
ตำปลาร้า
ไปไหนก็ไปกินแต่ส้มตำ
ที่ขาดไม่ได้คือส้มตำปูปลาร้า
ลืมเอาโค้กมาด้วย
เราลืมมาคกมาเราก็ยังมีเครื่องปั่นขนาดพกพา แซ่บ
เป็นไง
เปรี้ยวปาก อร่อย
ส้มตำครับ
ตรงนั้นลึกไหม
อะไรวะเนี่ย โอ้ยใช่ใช่อันนี้ก็ อะไรของเจ๊เยอะก็ว่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องโดดลงมาฮะ น้ำแรงครับ จริงไหม
ตอบสนอง จะตามไปไม่ค่ะแต่ฉันตกปากก็คุกอยู่ มีความสงสัย แต่เรื่องเป็นอย่างแต่เป็นเขา เนื้อสุก
อากาศดี เรียกอะไรเย็น ไม่เป็น10โมง ก็ ไม่ได้มาเหมาลาน นี่ทำอะไรกิน
วันนี้ทำผัดฉ่าจ้ะ
ผัดชาอะไรนะ
ปลาหมึก
ผัดชาทะเลนะ
ใช่ กับเครื่องปั่นมหัศจรรย์ พกพาง่าย
กุ้งลงไป หมึกลงไป เอา แล้วก็ คน โคเลโคเล รู้จักโคเลโคเลปะ โอเค
ขอทอง
นิดหน่อย รสภูเขาทองนิดหน่อย
น้ำปลา
น้ำปลา นิดหน่อย
ซอสหอย
อันนี้ ซอสหอยนางรม เชื่อ ก็ ผงชูรส ผงนัว ใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลนิดหน่อยอันนั้นเกลือ
ก็
น้ำตาลทราย
ตาลทราย นิดหน่อย
รสดี
รสดีหน่อย โอเค แล้วก็ใส่เครื่องลงไป กระชาย แซ่บๆ ก็ โคลีโคลี
ว้าว ทานข้าวนอกบ้านด้วยกันค่ะเพื่อนๆทุกคน เมนูข้าวหมดหม้อวันนี้
ผัดชาทะเล พี่ว่าเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวต้มพรุ่งนี้แน่ๆเลย จะได้ไหม
อร่อยไหม
อืม มันไม่ค่อยมีคนไงมันได้เปรียบแบบเนี้ย ไม่ค่อยวุ่นวาย
ก็คิดดูวันอาทิตย์ คนเยอะกว่านี้แออัดกว่านี้ มาธรรมดาไม่ต้องไปแย่งใคร
เหมาลาน เล่าอะไรอ่ะ
น้ำบวย
ว่าไหม
ของแข็งแล้วเนี่ย
ของแข็ง เชี่ย ชื่นใจ บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้
กี่องศา24
24 องศา ตอน 5 โมงเย็น 42 นาทีบรรยากาศ 24 องศา ฝนตกปรอยๆ ห้องน้ำสะอาด ชอบตรงมีเครื่องทำน้ำอุ่นกับมีไดร์เป่าผมให้
ตกทุกคืน โดยรวมบรรยากาศที่นี่เป็นไง
โดยรวมบรรยากาศดีนะ ห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีบ้านพักให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะมากางเต็นท์แบบเรานะคะ ติดต่อที่ร้านได้เลย มีบ้านพัก แล้วก็ EP ต่อไปนะคะ เราจะไปปักสมอที่ไหนกันดี ฝากกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย